วันนี้เรามาทำ deck profile ของใหม่จากชุด ดี ซี พี ศูนย์ หก กันนะครับ กับสายใหม่ของ Dragon Empire เนวานาซิวานะครับ เริ่มจาก ride deck นะครับ ตัวของเนวานาซิวาสามารถ act Vanguard turn ละครั้ง cost ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบนะครับ เลือก Trickstar และเพดากอนอย่างละใบจากใน drop ของเรานะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็ auto van นะครับ เมื่อตีนะครับ cost counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของเราที่อยู่ในสภาพ Cross Overdress หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ stand unit นั้น Cross Overdress ก็คือ keyword ใหม่นะเกียร์สองนะครับ เมื่อถูก ride ทับโดยเนวานาซิวานะครับ เปิดการ์ดบน deck ของเรา เจ็ด ใบนะ หาเพดากอนหนึ่งใบ แล้วก็แสดงเอาขึ้นมือนะครับ จากนั้นก็สับ deck แล้วก็ call rear guard นะครับ ใน turn ของเราเนี่ย ถ้ามีเพดากอนอยู่แถวตั้งเดียวตัวนี้นะครับ ตัวนี้พลังเพิ่ม ห้าพัน ตัวเกรดหนึ่งนะครับ เมื่อถูก ride ทับโดยเกรดสองตัวเมื่อกี้นะครับ ค้นหา Trickstar จากใน deck ของเราไม่เกินหนึ่งใบ แล้วก็ call ลงช่อง rear guard จากนั้นก็สับ deck นะครับ call rear guard นะครับ ใน turn ของเราเนี่ย ถ้ามี unit ที่เป็นเพดากอนอยู่ในแถวเดียวกันเนี่ย ตัวนี้พลังเพิ่ม ห้าพัน แล้วก็ตัวเริ่มนะครับเซอร์ไพรส์เอกและแน่นอนว่าการ์ดใน main deck เนี่ยก็ต้องใส่เป็นเนวานาซีวามา สามใบเลยนะ เกียร์สามอีก สองใบนะครับผมบัมเวลิน่าความสามารถนะครับ Cross Overdress เป็น keyword ใหม่เนาะก็คือการเอา Trickstar แล้วก็เพดากอนอย่างละใบนะครับในสนามเนาะเอามาวางทับไว้ด้วยกัน แล้วก็เอาตัวนี้ทับแปะไว้ข้างบนอีกทีนะครับก็ถือเป็นการลงแบบ Cross Overdress นะครับ call rear guard นะครับใน turn คุณถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Cross Overdress นะครับตัวนี้จะได้พลังเพิ่มอีก หมื่นนะครับแล้วก็ถ้า van ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเนี่ยตัวนี้บวกอีก หมื่นนะครับ auto rear guard turn ละครั้งนะครับเมื่อตัวนี้ตี hit van นะครับถ้าตัวนี้อยู่ในสภาพ Cross Overdress นะครับ cost soul blast หนึ่งเลือกแถวแนวตั้ง หนึ่งแถวนะครับแล้วก็ retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่ในแถวนั้นนะครับกาโลวิลเลน่าใส่สี่ใบ ตัวนี้ก็มี Cross Overdress เหมือนกันนะครับ call rear guard ถ้าตัวนี้อยู่ในสภาพ Cross Overdress ตัวนี้พลังบวกหมื่นนะครับแล้วก็ในการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับถ้าคู่แข่งจะ call การ์ดลงมาการ์ดเนี่ยต้อง call พร้อมกัน สองใบหรือมากกว่านะครับไม่งั้นจะไม่สามารถ call ได้เนาะบิลเวลิน่านะครับใส่มาสี่ใบ ตัวนี้นะครับก็ความสามารถมี Cross Overdress เหมือนกันแล้วก็ auto เมื่อลงสนามในช่อง rear guard สภาพ Cross Overdress นะครับเลือกการ์ดที่มีความสามารถ Cross Overdress จาก drop หนึ่งใบที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับเอาขึ้นมือ call rear guard แล้วก็ช่อง guardian นะครับถ้าตัวนี้อยู่ในสภาพ Cross Overdress เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของคู่แข่งแล้วก็จะได้รับพลังเพิ่ม ห้าพัน แล้วก็ shield บวก หมื่น นะครับมังกรสวมดาบการลอนไดใส่สี่ใบความสามารถนะครับ auto เมื่อตัวนี้กลายเป็นการ์ด dress ตั้งต้นนะครับเลือก unit ที่เป็น dress ของการ์ดใบนี้เนี่ยหนึ่งใบนะครับจนจบ turn ตัวนั้นได้พลังเพิ่ม ห้าพัน แล้วก็ถ้าตัวนั้นนะครับเป็นกาโลเวลิน่านะครับจะได้เพิ่มอีก ห้าพัน เวลิน่าอารุกนะครับใส่มาอีกหนึ่งใบก็เป็น Overdress Trickstar เนาะก็คือแปะทับ Trickstar บนสนามนะครับ auto เมื่อตัวนี้ลง rear guard ในสภาพ Overdress นะครับ cost counter blast หนึ่งจั่วสองแล้วตัวนี้เพิ่ม ห้าพัน จนจบ turn มังกรสวมประกายบามาด้านะครับสองใบ auto เมื่อตัวนี้กลายเป็น dress ตั้งต้นนะครับ cost counter blast หนึ่งจั่วการ์ดสองใบแล้วก็เลือกการ์ดจากมือของเราหนึ่งใบทิ้งการ์ดไปนั้นมังกรสวมกำแพงวิลุสคิวสองใบ auto เมื่อ unit ที่เป็น dress ของการ์ดใบนี้ถูก retire จากช่อง rear guard หรือ guardian นะครับใน turn ของคู่แข่งเนาะ cost soul blast สองนะครับ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit พี จี Tech นะครับใส่มา สามใบแล้วเนาะก็เป็น art ใหม่นะครับจากชุดของ ซี พี ศูนย์ หก เนาะออเดอร์กระจกนะครับอีกหนึ่งใบ Trickstar นะครับสี่ใบ ความสามารถ call rear guard นะครับ ตัวนี้ไม่ถูกเลือกจากความสามารถของคู่แข่ง ต่อมาในส่วนของ trigger นะครับ ก็เป็น over trigger นะครับ ของสีแดงเลยดักเวด้าเนาะก็จะใช้ตัวเป็นของชุด ซี พี ศูนย์ หก นะครับ ก็ฟอยก็ถือว่าสวยแปลกใหม่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากให้มันออกก็เถอะนะ cri text นะครับใส่มาสี่ใบ cri ธรรมดาสามใบ draw text ครับสองใบ ก็เป็น front text สองใบนะครับสี่ใบสุดท้ายนะครับเป็น heal ก็อยากใส่แบบไหนมาก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายหลักการของการ Cross Overdress กันนะครับ ซึ่ง deck ของเราเนี่ยจะใส่ตัวที่มันเป็นเพดากอนเนี่ยมันก็มา สาม ใบนะ มันก็มีแค่ สาม ใบนะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับสามแบบเนาะคือการ Cross Overdress เนี่ยก็คือเราจะเอาตัวไอทิกสตาร์นะครับกับเพดากอนเนี่ยไปเลือกไว้สักช่องหนึ่งนะครับ ไปแปะรวมกันไว้ แล้วเราก็จะ call การ์ดที่มีความสามารถ Cross Overdress ลงมาได้นะครับ ทับมันก็จะถือว่าเป็น Cross Overdress แล้วเราก็ถือว่าไอตัวนี้เนี่ยอยู่ในสถานะ Cross Overdress นะครับ ซึ่งตัว Cross Overdress ใน deck ของเราเนี่ยมันก็มีอยู่ทั้งหมด สาม แบบกาโลเวลิน่าแล้วก็มีบิลเวลิน่าแล้วก็บัมเวลิน่านะครับ คือแต่ละตัวเนี่ยก็มีการใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าตัวที่เอาไว้ใช้ปิดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น สอง ตัวนี้ครับ คือตัวของกาโลเวลิน่าแล้วก็ตัวของบัมเวลิน่านะครับ ตัวของบิลเวลิน่านะครับก็จะมีความสามารถในการหยิบตัว Cross Overdress จากใน drop ของเราได้เนาะก็คือ สอง ตัวนี้นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นข้อดีในการเอาไว้ใช้เพิ่มบอร์ดนะครับ เอาไว้เก็บตัวอะไรตัวหนึ่งตัวที่เราอยากเล่นนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถในการป้องกันโดยก็คือจะมี shield บวก หมื่นเนาะ แล้วก็ตีแรงเช่นกันนะครับ ก็มีพลังบวกอีก ห้าพัน นะ โอเค นี่ก็จะเป็นบอร์ดที่เอาไว้ปิดคร่าวๆนะครับ ถ้ามีตามนี้ก็จะดีเลยตัว boost เนี่ยจะมีอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ขอยืนตามนี้ไว้ก่อนนะครับ จะยืนสลับข้างกันก็ช่างมันนะ ถ้าจะให้ดีนะครับ แนะนำว่าให้เป็น turn per นะครับ พลังจะได้ค่อนข้างที่จะ over นะ แล้วก็แนะนำว่าให้ลง Cross Overdress ใหม่ก็ได้ในการใช้ตัวของไอ้นี่ด้วยนะครับ การลอนไดเนาะ มันจะได้เพิ่มพลังให้อีกนะครับ ห้าพัน เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นในตัวของอ่ากาโลวิลิน่าที่ Cross Overdress กับมันนะ มันจะเพิ่มอีก ห้าพัน เนาะ ก็คือพลังจะค่อนข้างรุนแรงนะครับ ซึ่งหลักการก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็แค่เอา rear ของเราตีไปก่อน ข้างไหนจะตีก็ตีแล้วแต่สถานการณ์นะครับ เราจะมี van เนี่ยที่จะตีแล้วก็จับลุกได้ หนึ่ง ตัวนะ ก็คือจะเป็น deck ที่เน้นตีสี่ wave นั่นเอง แล้วก็มีพลังค่อนข้างมหาศาลนะครับ ตัวของกาโลเวเลน่าเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่มืออีกฝ่ายนะครับมันมีน้อยเนาะ แล้วก็เราคิดว่าอีกฝ่ายยังไงก็มี พี จี อยู่บนมือนะครับ ตัวของกาโลเวเลน่าเนี่ยมันจะกดดันได้มากกว่า แต่ในกรณีที่อีกฝ่ายมีมือค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราจะใช้เป็นตัวของบอมเวเลน่าเนี่ยกดดันได้ดีกว่า เพราะว่าพลังเนี่ยค่อนข้างจะ over มากกว่านะครับ ข้อดีของ deck นะครับก็คือจะเป็น deck ที่เน้นตีสี่ wave พลังค่อนข้างเยอะแล้วก็หาของเล่นง่ายนะครับ หาทรัพยากรอะไรเงี้ยหาเล่นง่ายนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยหลักๆก็คือเปลือง counter blast นะครับ ต้องคิดให้ดีนะครับก่อนที่จะใช้อะไรนะ เพราะว่าไม่มีการ์ดคืน cost ด้วยนะครับ ต้องรอ heal trigger อย่างเดียวเลยนะสำหรับ deck นี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย